สวัสดีครับวันนี้ช่องมิชน่ารักผมนะซึ่งการลงแรงไปวัน EP ที่ 17 ใช่ EP ที่ 17 นะ ซึ่งก็ไม่พูดมาลงแรงเลย คือลงไปหลายตามากวันนี้ แพ้ชนะแพ้ชนะวนๆไป แต่แพ้เยอะกว่าดาวรถไง เยี่ยม very good จริงๆ เมื่อกี้อัดไปแล้ว แต่กลายเป็นว่าเครื่องรวนมันต้องอัดใหม่ คือเวลากดปิดหน้าจอเนี่ย เครื่องรวนเนี่ยเครื่องผมเนี่ยเวลากดปิดหน้าจอมันจะหาย ถ้าผมไม่กดปิดก็ไม่ได้ มันกดเดินเองอะ่ะ แล้วพอกดปิดหน้าจอใช่ปะ มันเป็นของแอปอ่านหน้าจอมันจะหยุดอัดของผมอะ่ะ นั่นแหละ มาเกมเนี้ยอยากเล่น offlane มากเลย main offlane ไม่ได้ off สักทีเนี่ย ขอเพอ คืออยากเล่น offlane มาก คืออยากเล่น offlane มากมากเลยนะ
เป็นฝ่ายแบ่ง
แลกตำแหน่งแลกตำแหน่งเรายังมีโอกาส เฮือโอเค สวยแบนไดย่าสุดยอด very good เล่นตัวอะไรดี เดี๋ยวเราดูก่อนว่าคนน้องข้าวเขา draft ตัวอะไรมานะ แต่ผมไม่อยากเล่นดาซี่
ทีมตรงข้าม
แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ตัวมันไม่ไหว ตัวมันอ่อนแอเกินไป
คุณเลือกแล้ว
ที่แน่ๆไม่ใช่จีน่าแน่ๆเอาเอนโซไปเพื่อน เอนโซ roam สุดยอด
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เปลี่ยน spell ก่อนนะ ฮะ เดี๋ยวเอนโซเขาใช้ skill spell punish ทำไม เขาจะใช้ spell punish ทำไมอ่ะ What เอนโซจะใช้ spell punish ทำไมอ่ะ
เป็นฝ่ายเลือก
อ๋อเขาเปลี่ยน spell แล้ว เขาแบบเมื่อกี้ตาเมื่อกี้เขาน่าจะเล่นป่ามั้ง เราเล่นตัวอะไรดี น่าจะเล่น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดูก่อนสจวตเหรอไอ้ฝั่ง ถ้างั้นผมเล่นเป็นตัวซิลดีกว่า มา ซิล เพราะว่าซิลเนี่ยมันเป็น damage เวทไง เราจะได้ตีสจวตเข้า อีกฝั่งเขา carry 2นะ อย่างนี้ก็น่าจะสบาย ชิวๆ carry 2มันก็ easy อยู่แล้วป่ะ
10 วินาที
เดี๋ยวนะ carry 2มันขาดตำแหน่งอะไร อีกฝั่งเอาอีลินมา mage แน่ๆเลยอ่ะ ก็แปลกดี แต่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเล่นซิลได้ค่อนข้าง จากสถิติเนี่ยเล่นการเล่นซิลส่วนใหญ่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแพ้ แต่ผมจะทำให้มันชนะ ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว จะเคลียร์เกมแบบไม่ continue ให้ดู <laughs> ว่าผมเบียวมาไรเดอร์มากเกินไป ฝั่งเขาน่าจะอีลิน mage แน่ๆเลย ตามเมื่อกี้เล่นไปเจอแวน roam เอ้ยไม่ใช่แวน mage คือแบบโอ้โหตาย7ตัวโคตรแจกเลย อะไรก็ไม่รู้ตายนั้น เนี่ยฮะ RV เกมดีมีคุณภาพ อยากแรงขึ้นอ่ะพูดตรงๆคือโคตรอยากแรงขึ้นเลยอ่ะ คือแบบ ไม่อยากเจอทีมที่แบบ draft ตัวแบบแปลกมาในตำแหน่งแปลกๆอ่ะคือ draft ตัวแบบแพ้ทางอันนี้ยังพอเข้าใจได้แต่ draft ตัวผิดตำแหน่งเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจไม่ได้เนี่ยคือหน้าผมตอนเจอนี่คือแบบนี้เลย แล้วก็คือแบบสภาพตอนเจอทีมฝั่งตรงข้ามก็คือแบบเนี้ย เป็นคิงเลยอ่ะโอ้โห คือแบบ เฮ้ย มันช่างอันตราย เราเล่นซิลเราก็ ปามีดไปก่อน เฮ้ย จังหวะนี้ จีเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอีลิน roam จริงด้วยเออไม่ใช่อีลิน <laughs> roam แล้วล่าสุดไม่ใช่ไออีลิน mage เออ วิแต่อีกฝั่งเขาด้าปลาหมึกมาแสดงว่าเขารู้ว่าเขาจะเล่นอีลินน่าจะกดมาด้วยกันปะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหยิบอีลินมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้เล่น ถ้าอีกฝั่งเล่นปลาหมึกเนี่ยอีลินมันจะเอา กำลังพูดเพลินๆอยู่เลยก็ขออนุญาตโชว์ช็อต kill ไปก่อน1 kill แล้วกันนะ first blood ไง โคตรโหดโคตรอันตรายอะครับเพลงชาติชาแนล เป็นไงแอคแล้วหนึ่ง ไม่แอคได้ไง แต่ช็อตเมื่อกี้เอนโซดึงมาโหดมากเลยนะผมพูดเลยว่าเอนโซเนี่ยเป็นตัวที่ควรแบนมากๆคือมันเก่งมากเลยนะเอาจริงๆอะ แต่ยังไงผมก็ยังเลือกที่จะแบนอาญาอยู่ดี โกง อาญาคู่กับตัวอะไรก็เก่งหมด อาญาเอาจริงว่าอาญากับดอเรียเนี่ยมันคล้ายๆกันคือมันคู่กับตัวอะไรมันก็เก่งขอยาได้ป่ะเพื่อนโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร คือแบบ มันเวอร์อะเข้าใจป่ะ อาญามันเวอร์มันเวอร์แบบมันเวอร์มากๆมันเพิ่มเกาะได้มัน ulti ก็แรงอีกท่าหนึ่งก็แรงนะจริงๆอะถ้าออกเวทอะ เฮ้ยอีลินแหลมจัดอะ ช็อตนี้มันต้องหล่อปะ จังหวะนี้มันจังหวะแบบหล่อเท่ โอเคจังหวะเข้าไปตาย จังหวะเข้าไปตายอ้าวเฮ้ยฮายาตายเหรอ ฮายาก็ไม่ได้ตายโอเคฮายาเขาแค่ไปรีเลือดโอเค carry ไม่ตายตั้งแต่ต้นเกมหรือว่าช่วยเอ้ย เยี่ยม อะไรช่วย พูดอะไรแปลกๆ เฮ้ย สจวตโดนล้วง มาดิ ตายดิอ้าวโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮายาเราได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเพื่อนเราได้เหมือนกัน เฮ้ยโอเคสวยเพื่อน ผมเอาเวทแวมไพร์มาปะเนี่ย ไม่น่าใช่เวทแวมไพร์เนาะ แต่เราก็ยังฟาร์มต่อไปนะฮะ เป็นป่าเราต้องเงินเยอะๆเราจะได้แบกทีมได้ แต่จริงๆนะ patch เนี้ย เราเก่งตำแหน่งเดียวก็ไม่ไหวนะมันต้องเก่งทุกตำแหน่งอะเอาจริง คือแบบ คือถ้าตำแหน่งอื่นไม่ได้มันก็ไปทั้งทีมอะบอกเลยมันก็ไม่ไหวนะคือมันแบกไม่ไหวจริงๆมันแบกไม่ได้อะคือมันต้องทุกตำแหน่งอะเนี่ยคือสาเหตุที่ผมไม่ชอบ solo rank คือเวลาลง rank เนี่ยผมอยากเอาเพื่อนมาเล่นด้วยมากเลยแต่เพื่อนผมเขาก็ เล่นแต่ Roblox กันนะแล้วก็เพื่อนเขา rank ไม่ถึงนะก็จะมีเล่นได้อยู่ไม่กี่คนก็คือต้นคูณ นั่นเอง ซึ่ง เขาก็ไม่ได้เล่นบ่อยไง ก็เลยก็ต้องนั่งกด solo rank เจอแต่อะไรแปลกๆมากมายขอลานะเพื่อน thank you bro เฮ้ยผมขึ้นไปช่วยเลนบนก่อนดีกว่าเลนบนแบบ เฮ้ยเดี๋ยวโอเมนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย help me มาโหรากะสวยเพื่อนสวยจัด แล้วเราขึ้นไปเลนบนเลยไง เราฆ่าได้รัวๆเลยเกมนี้อ้าวเฮ้ยเผลอเดิน สุดยอดนะเพลงชาติ ชาแนล 200 IQ ไงถ้าเราขึ้นไปเราก็ตายเอานี่ไงเราขึ้นมาเพราะว่าเราจะมาช่วยเพื่อนจากนาคอสไง เห็นป่ะ200 IQ โคตรตึงโคตรอันตราย เรามาเวทนาคอสป่ะ เรามาเวทนาคอสเลย เรามาเวทนาคอสเลยไง เราเวทนาคอสเลยเราไม่สนเลย เวทอะไรได้เวทหมดอะเอาดิ ตีคลิปไปโอเคคลิปกลางนาคอสต้องมากันผมอยู่เหนือนาคอสอยู่ก้าวหนึ่งเพราะผมคือ ไอเซน เฮ้ยอีลีเลือดน้อยจัดอะจังหวะนี้มันช็อตเวลาบุรุษปะ อีลินไปเกิด เรียบร้อยอีลินไปเกิดแล้วสจวตเดี๋ยวตามไปถ้าไม่กลับ เดี๋ยวสจวตกาม โอ้ยเน็ตเป็นไรเน็ต เราก็ปามีดโง่ๆ damage มันก็แรงอยู่นะ แต่ว่าเราไม่มี ulti เล่นยากอะ กลับดีกว่า เฮ้ยจะได้ ulti แล้วได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเพื่อนโหยูเอโคตรแรงอะยูเอโคตรแรงอะ โหยูเอแรงจัดอะ โอ้โห เมื่อกี้อะไรครับเนี่ย ยูเอก็โกงเอาจริงอ่ะมันก็โกงอ่ะ nerf ก็ดี nerf คิกซี่ด้วย nerf ยูเอด้วยตาที่แล้วผมกด นาคอสมาโดนคิกซี่ไล่ฆ่า โคตรเสียชาติเกิด assassin เลย เฮ้ยจังหวะเนี้ยคือเกมนี้ผม Q4 ไงเกมนี้คือโคตรแบกอะ คือแบบเกมนี้โคตรวีรบุรุษอะ โอ้ยเก็บได้เฉยลาดเพื่อนเนี่ยเกมเนี้ยพูดตรงๆเลยผมลาดเพื่อนอย่างเดียวผมยอมรับ แต่แล้วไง เพราะว่าผมไม่ต้องเป็นหมาป่าเดียวดายก็ได้ เพราะว่ามันเรียกว่าพลังมิตรภาพ โอ้โห เปิดอติขอโทษนะพี่ มาดิเจอพลังมิตรภาพ เจอพลังมิตรภาพไปดิ แดดตะกิมีโยไว้หมก เบียวทุกอย่างอะตอนเนี้ย ถ้าเราออกเวทแวมไพร์ชิ้นนั้นก็น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยจังหวะนี้สจวตแกเตรียมตัวลงไปคุยกับล่างมะม่วงได้เลย เฮ้ยไม่ตายอ่ะเออสวยเลนเจนเนอรี่เกมนี้โคตรแบกอ่ะแบกจัดๆอ่ะตายศูนย์อ่ะก็มาดิคือเกมนี้แบบว่าโคตรแบกครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ ก็คนมันแบกอ่ะ เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวตัดไปลงไฮไลท์ด้วยมาดิ ตัดไปลงไฮไลท์ซิลเลย ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะ เดี๋ยวค่อยตัดคลิปไฮไลท์ก็ได้เออ ไฮไลท์มันต้องตัดหลายช็อตเลยดิก็ผมฆ่าไป7ช็อตอ่ะก็ช็อตตึงๆแล้วกันเน้นแค่ช็อตตึงๆอะเนาะ มันตึงทุกช็อตได้เลยเพลงชาติ ชาแนล อ่ะ คือมันโหดเกินอ่ะ คือผมอยากทำคลิปช็อตเหมือนกันนะคือใครอยากให้ผมทำคลิปช็อตแบบไหนก็บอกได้นะเออเดี๋ยวผมทำให้ ผมตามคนดูอยู่แล้วคนดูอยากดูอะไรผมทำได้หมดอ่ะ ยกเว้นเติมเงินอ่ะผมทำไม่ได้ มาดิช็อตหวานที่ผมเข้าเลยผมเข้าแบบไม่คิดมันมีแข็งเรียบร้อยเพื่อนเราได้เป็นไงเขาเสียแข็ง 200 IQ แล้วเราไม่ตายแล้วเขาไปเติมสจวตต่อ สจวตไปเกิด ทำไมผมไม่ได้ ไม่เป็นไรเราให้เพื่อนเราได้มากเราได้เยอะแล้วไงเราแบกเกินอ่ะ คือเกมนี้มันเกมนำอ่ะเข้าใจปะ เกมนำมันก็เล่นได้ไง ผมว่าผมเก็บไอ้ลูกแก้วอยู่อะจะซื้อเอ้ยจะสุ่มไอ้ลูกแก้วอะอยากได้ซิลอยากได้ซิล skin ฟ้า skin ฟ้าเออนั่นแหละ skin สีฟ้า เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพุ่ม เฮ้ย เอานาคอสไปเกิดนาคอสไม่หนีเกิดนะเกิดนะ อ๋อขอโทษครับพี่อ๋อมาหมดเลยมาหมดเลย โอ้โห <laughs> โดนชัดดาว เฮ้ยแต่ใบรอนเราได้ป้อมสวย ได้ป้อมสวย <laughs> ได้ป้อมก็แย่ เฮ้ยจังหวะนี้ฮายาเตะลำ เอ้ยโคตรตึงอะฮายาเตะเอ้ยทำไมเกมมันโดนแปลกๆนะแปลกๆนะ ฮะดูแปลกๆนะ แล้วก็แพ้วะเนี่ยเฮ้ย ถ้าแพ้นี่ก็คือแบบ เพลงโตเกียวกูลขึ้นเลย ตอนนี้ผมไม่ได้เบียวโตเกียวกูลนะ ผมเบียวหมาป่า ไม่ใช่หมาป่าเดียวดาย จิ้งจอก ตาย ตอนนี้น่ะไม่มีใครที่สามารถหยุดข้าได้แล้วแกน่ะก็แค่ปลาหมึกย่าง ไปคุยกับลากมะม่วง ฮ่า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  โคตรเบียวเลย โคตรมันเลย โคตรสนุกเลยทุกคน กระทืบคนในแรงเนี่ยโคตรสนุกเลย <laughs> เวลาเราเจอทีมดีๆเนี่ยมันสนุกอย่างนี้นี่เอง ปิ้ว ไม่โดน ปิ้ว ปิ้ว โอ้ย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 เยอะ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  เยอะมากเยอะมากแต่จังหวะนี้ผมเข้า ไปร้านเพื่อนอะดิ ผมรอเข้าสจวตอะ สจวตไปเกิด อ้า เป็นไงรอด เป็นไง ดัตตากิมิ โยไอหมอก โอ้ก็แบบเกมนี้คือมันแบกเกินไง ก็แบบคลิปอื่นผมแบบเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นั่นแหละ หนักเลยอะไม่เท่าไหร่อะหนักเลยอะ ก็คลิปนี้ก็ขอโชว์หน่อยละกันว่า พอดีแบบสกอร์มันก็แบบ น่า ก็คนมันแบบสกอร์มันแบบ สกอร์มันดีอะนะ <laughs> เนี่ยพอแบบได้สกอร์ดีๆแล้วแอคใหญ่เลยไม่ใช่เป็นอะไร เราถ้าเราได้แข่งมันเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยคือเราจะเข้าไปใส่ได้มั่วๆแต่ก็อย่ามั่วเกินไปนะ เฮ้ยเอนโซดึงมาเพื่อน โอเคสวยมาก combo คอมจอย เรียบร้อยคือแบบเกมนี้มัน10 kill อะคือแบบ มันนาไอวินอะ <laughs> เฮ้ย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 เพื่อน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 เดี๋ยวนาคอสตรงนั้นมีไฮยาเตะไปแล้วน่าจะไหวเฮ้ยเอนโซไม่นะแก๊ก V2 แก๊ก V2 เราจะไปเกิดแล้ว แก๊ก V2 เราจะไปเกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 ตัวนี้ อาโช อาเช อาชาอาโชโชเชโชเชโชชะ ผมใส่หมดอะตอนเนี้ยเพราะเกมผมนำไงผมฟาดตัวอะไรก็ตายตอนเนี้ยเพราะเงินเรานำเกือบหมื่นเลยนะนำ 8,000 นำ 7,000 8,000 เนี่ยแหละ ซิลเนี่ยมันแรงนะสำหรับผมอะมันแรงอะ หรือว่าเกมนี้มันจะทำให้ผมเป็น main ซิลกันนะมายังไงผมก็เป็น main ซานิสอยู่เหมือนเดิม ซานิสนาคอสอะก็ยังเป็น main ผมอยู่เหมือนเดิมวันยังค่ำ ยกเว้นว่ามันจะเล่นไม่ได้จริงๆอะคือแบบว่ากากจนเล่นไม่ได้อันนั้นก็เล่นไม่เล่นเหมือนกันเล่นยากไป แต่จริงๆมันก็อยู่ที่ฝีมือนะแต่ตัวก็คือฝีมืออย่างหนึ่งนะการดับเนี่ย ทำไมมันจบไม่ได้สักทีมัน13 นาทีแล้วนะผมไม่อยากให้มันถึง15 นาทีเลยเกิดถ้าแบบว่าเขาได้ดาร์คขึ้นมาแล้วพลิกชนะนี่คือแบบโอ้ <laughs> เราได้แข่งแล้วนะฮะตอนนี้ เล่นชิลชิล ไม่ต้องคิดมากเจอ carry แล้วก็พุ่งเข้าใส่ ผมว่าซิลมันแยกดันได้อยู่นะ เอ้ยปลาหมึกมันรู้ ปลาหมึกย่างตัวนี้มันรู้งานไง อ่ะเรียบร้อยสจวตไปเกิด อย่างนี้เอายังไงเอาเฮ้ยสจวตไม่ตายเอ้ยเดี๋ยวนาคอสไปจากไหนนาคอส แกไม่รอดแน่ นาคอสแกไม่รอดแน่เอา ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่โดน เกือบไปเกิดแล้วไหมล่ะ เราจะไม่มาพลิกแพ้ตอนท้ายเนาะ เพราะฉะนั้นช็อตเนี้ย เฮ้ยทีมเราค่อยๆตายไปทีละคน มันจะไม่มาพลิกแพ้ตอนท้ายอยู่แล้วอ่ะทุกคนในเมื่อเรารู้ว่ามันจะไม่พลิก <laughs> โอเคชนะสวย โอ้ยก็เกือบไปเกิดอยู่โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้กันก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม ว้าวแต่ละเว้ย